โอเคครับ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง Poom One FF นะครับ วันนี้ผมจะไปแจกการตั้งค่าตามไฮไลท์ที่ได้ดูไปเมื่อกี้นะครับผม เดี๋ยวนี้ผมจะมาแจกการตั้งค่านะครับผม แล้วก็เป็นยังไงอะแบบการตั้งปุ่มเอ่อเมาส์คีย์บอร์ดนะครับผม อ่าถ้าเกิดของใครเมาส์เวลาอัดเมาส์เป็นแบบนี้ทุกคนกดรีเมาส์รัวๆนะครับผม พอรีรัวๆเสร็จแล้วนะผมมันก็จะหายนะครับผม โอ้กดมาที่การตั้งค่าใช่ไหมครับผม กดมาที่การตอบสนองแล้วของผมปรับสุดหมดเลยนะครับผม การควบคุมนะครับผม ผมปรับแบบนี้ให้เอาปุ่มทุกปุ่มไว้ทาง เอ่อซ้ายนะครับผม มันจะได้เมาส์ไม่หลอนนะครับ เดี๋ยวผม นี่ครับผม เอ่อไอตรงปุ่มยิงเนี่ยง่ายมากนะผมเวลาจะปรับนะครับ ที่จริงนะผม มันจะเป็นแบบนี้นะครับผม แล้วมันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ทุกคนนะผมเลื่อนมาตรงนี้นะครับผม แล้วก็ติ๊กไปที่ปุ่มยิงนะผม แล้วก็เลือกเป็นปุ่มเดียวใช้คู่นะผม แล้วก็ทำให้มันตรงกันนะครับ ชิดกันก็ได้นะผม แบบนี้ก็ได้นะครับ วันนี้แล้วนะผม ถ้าเกิดเรากด เอฟ สอง ปุ่มมันก็จะเล็กลงนะครับ แล้วก็ ให้เรามาขยายปุ่มยิงสักนิดนึงก็ได้นะครับ นิดนึงนะครับ นี่แบบนี้ก็ได้นะครับ ส่วนปุ่มเดินผมก็ไว้ข้างบนนะครับ แต่เอ่ออันที่จริงนะครับผม ไอ้ตรงปุ่ม ท่าเต้นเนี่ยตั้งมาโครได้ง่ายง่ายมากเลยนะครับผม สมมติว่าผมเอาตัว T นะเป็นท่าเต้นนะครับ แทนแผนที่นะครับ ที่จริงมันจะเป็นแบบนี้นะผม แล้วคนเอาปุ่ม T มาไว้ตรงนี้นะครับผม ตรงท่าเต้นนะ แล้วก็ปรับเป็นปุ่มเดียวใช้คู่นะครับ แล้วก็เอามาเอาปุ่มหนึ่งเนี่ยมาไว้ตรงกับท่าเต้นเอา แค่นี้ผมง่ายๆนะครับผม โอ้ยกดผิดกดผิด ถ้าเราเอา ปุ่ม T มาไว้ตรงนี้นะครับ กดให้โดนด้วยล่ะ ให้กดอันที่ ปุ่มเดียวใช้คู่นะครับ แล้วก็ลากมาตรง ท่าเต้นเลยนะครับ แล้วก็กดบันทึกนะผม เดี๋ยวเราไปดูกันในโซนฟรีสไตล์กันนะครับผม ว่ามันจะ ได้ไหมนะครับผม <coughs> ว่ามันจะได้ไหมนะครับ เสียงก็อาจจะแปลกๆหน่อยนะครับ อืม เดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ข้างล่างนะผมสำหรับ ทั้งเอ่อ เมาส์แล้วก็สเปคโทรศัพท์นะครับ แล้วก็คีย์บอร์ดที่ผมใช้แล้วก็ตัวเชื่อมนะผมอาจจะ ตอนนี้ก็เข้ากัน เข้ามาอยู่กันในเกมนะครับ ตอนนี้เข้ามาอยู่กันในเกมแล้ว เดี๋ยวผมเอาปืนก่อนนะ เดี๋ยวผมดูท่าเต้นนะ ตั้งให้ตรงด้วยนะ หนุ่ยอาบเร็ว หนุ่ยอาบเร็ว เสียงข้าวใหม่เต็มๆเลย <coughs> ขอโทษด้วยนะผม เสียงอาจจะเข้าไมค์นิดนึงนะ อาจจะได้ยินเสียงคีย์บอร์ดหน่อยนะครับผม มันก็ เล่นง่ายแบบนี้นะผม เนี่ยนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อ๋อ ส่วนลิงก์แอป ดี สาม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ ถ้าเกิดใครอยากใช้แบบแบบเก่านะ แต่นี่ผมใช้แบบใหม่ล่าสุดนะครับผม ก็ดูสเปคโทรศัพท์ตัวเองด้วยนะ ถ้าเกิด Android สิบ ขึ้นไปก็ ใช้ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ถ้าเกิด Android เก่าเช่น เอ่อ รุ่น Redmi Note แปด เนี่ย ทุกคนก็ เอ่อ โหลด ตามที่ผม ตามที่ผมบอกได้เลยนะผม ก็สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผม